ฝ่ายจัดตั้งเนี่ย น่าจะเป็นฝ่ายที่เคารพผู้มีอำนาจหน้าที่พอสมควรนะถ้าผู้มีอำนาจหน้าที่บอกว่า ใจเย็นๆครับอันนี้จะเบาลง แล้วก็สอง อยากจะชุมนุมใช่ไหมแสดงความจงรักภักดี ตามสบาย แต่อย่าลืม ต่างเวลาต่างสถานที่ยอมรับได้ไหม คือห้ามกันไม่ได้นะครับถ้าจะจัดตั้ง แต่ว่า ผมเข้าใจว่าฝ่ายจัดตั้งเนี่ย น่าจะเป็นฝ่ายที่เคารพผู้มีอำนาจหน้าที่พอสมควรนะถ้าผู้มีอำนาจหน้าที่บอกว่า ใจเย็นๆครับอันนี้จะเบาลง แล้วก็สอง อยากจะชุมนุมใช่ไหมแสดงความจงรักภักดี ตามสบาย แต่อย่าลืม ต่างเวลาต่างสถานที่ยอมรับได้ไหมหรือถ้าบังเอิญมันจ้าเอ๋กันพอดีเนี่ยก็ อย่าถือโอกาสนั้นนะครับรุกไล่กันไปโน่นนี่นั่น เราก็รู้ว่านี่คือจุดเสี่ยงและไม่มีใครอยากจะเสี่ยงให้การชุมนุม เปลี่ยนเป็นการทำร้ายร่างกายเปลี่ยนเป็นการจลาจลเผาโน่นเผานี่ไม่มีใครได้ประโยชน์จากการสูญเสีย สูญเสียก็คือสูญเสียของส่วนรวมนะครับถ้าเข้าใจประเด็นนี้โอเคเสรีภาพในการแสดงออกไม่ใช่เฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มนั้นคุณแสดงออกได้ในกรอบเดียวกันสงบ และปราศจากอาวุธครับ ครับคือ ห่วงสิครับถ้าคุณเป็นพ่อแม่คุณจะห่วงลูกไหม ขณะเดียวกันเนี่ย มันมีประเด็นน่าคิดนะ ผมเท้าความ เหตุที่เกิดในฝรั่งเศส แล้วผมขอประณามการใช้ความรุนแรง เป็นการใช้ความรุนแรงที่ฆ่าคน ที่เขียนการ์ตูนล้อเลียน ศาสนา คุณคิดดู คนหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าถูกทำร้ายเพราะความเชื่อของเขาลึกซึ้งมากว่าศาสนาเนี่ย คือ คนที่มา ช่วย คนเป็น พันล้านตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้ว อยากมาลบหลู่ดูหมิ่นเหยียดหยาม เขาก็โกรธแค้น แต่ปัญหาคือ เขา ใช้ความรุนแรงถึงขั้น ฆ่าคน และอย่าลืมว่า อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้นิ่งเฉยไง คือมันมีคำกล่าวว่าความรุนแรงนะครับ ย่อมเป็นเชื้อ ย่อมเป็นปัจจัย ก่อให้เกิดความรุนแรงถัดไป แต่นี้ ต้องเข้าใจสองฝ่ายนะ ฝ่ายหนึ่งก็ต้องเข้าใจว่าเราหมายถึงว่า คำพูดที่บางที ไปสะเทือนอารมณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างแรง เราพูดไปแล้วเราได้อะไรสะใจเล็กๆน้อยๆแต่เขาเนี่ยเสียใจนะ เขาโกรธนะ แล้วเราจะทำร้าย จิตใจเขาทำไมใช่ไหมฮะขณะเดียวกันคนที่ถูกทำร้ายจิตใจเนี่ย แสดงออกเต็มที่สมมติ แต่ไม่ถึงกับ ไป ฆ่าฟันกันนะครับเอากันแบบเรียกว่า ไม่อยู่ร่วมโลกเดียวกันมันไม่ถึงขนาดนั้น เขาคิดไม่ตรงกับเราเราก็ต้องบอกเขาบอกว่า คุณคิดไม่ตรงนะคุณอย่ามาล้ำเส้นนะถ้าล้ำเส้นเนี่ยผมก็จะตอบโต้แต่ตอบโต้ในกรอบอันหนึ่งที่ไม่ใช่เป็นการละเมิดศีลข้อที่หนึ่งของพุทธศาสนาและของศาสนาอื่นๆนะครับ ผมเริ่มต้นแล้วครับ ว่าผมเนี่ย จะเรียกว่าเป็น คนแก่คนหนึ่ง คนต้องคิดคือตัวละครหลักนะครับเพราะเขาคิดแล้วเขาทำได้ ผมคิดคุณก็บอกว่าเป็นความคิดปรุงแต่ง ผมมีจินตนาการผมก็เฟื่องฟูของผมอยู่คนเดียว ผมไม่เสนออะไรมากมายเพียงแต่เสนอแนะบางอย่างว่า เรียนผูกเรียนแก้ คุณมีอำนาจหน้าที่คุณเป็นคนดำเนินการคุณต้องรู้ว่า ความรับผิดชอบอยู่แค่ไหนเสรีภาพอยู่แค่ไหนนะครับและถ้าเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างผมคิดว่าเดินหน้าได้สังคม ถึงจะมีอุปสรรคต่างๆนานา ยังไม่ถึงทางตันครับ